สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ตามใจให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้มีข่าวอัปเดตข้อมูลต่างๆ สำหรับเพื่อนๆผู้ค้าสลากเสรี ค้าสลากดิจิทัลนะคะ จากสำนักงานสลาก มีข่าว ประชาสัมพันธ์นะคะ ก็มาฝากบอกเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ ทางสำนักงานสลากนะคะ ช่วงนี้จะดำเนินคดีเกี่ยวกับ ผู้จำหน่ายสลากออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ที่จำหน่ายเกินราคานะคะ ที่เรารู้ๆกันอยู่ในท้องตลาดก็มีหลายแพลตฟอร์มนะคะ อย่างเช่นกองสลากพลัส หงทอง มังกรฟ้า แล้วก็ อื่นๆนะคะ แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้ดำเนินคดีนะคะ กำลังจะดำเนินคดี แล้วก็ในทุกฐานความผิดของกฎหมายนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ ทางสำนักงานสลากเขาก็ได้ประชุมนะคะ เพื่อแนวทางบูรณาการทำงานร่วมกันเกี่ยวกับการดำเนินคดีต่างๆ ทุกกระทรวงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ในส่วนของการจำหน่ายสลากดิจิทัลแพลตฟอร์มของสำนักงานสลากเองก็ จำหน่ายขายหมดรวดเร็วนะคะ แล้วก็จะเพิ่มจำนวนสลากดิจิทัลขึ้นอีกนะคะ ให้ครบตามจำนวนความต้องการของผู้ซื้อนะคะ เพราะว่าขายดีมาก ก็คือราคา แปดสิบบาท เป็นที่ต้องการของประชาชนนะคะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าทางสำนักงานเขาจะ เปิดให้ ผู้ค้ารายย่อยต่างๆ จะเข้ามาขายสลากดิจิทัลหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอติดตามข่าว แล้วก็รอฟังจากสำนักงานสลากเช่นกันนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ถ้ามี การแจ้งรับสมัครการจำหน่ายสลากดิจิทัลหรือว่าสลาก ใบ ในอนาคตนะคะ เราจะรีบมาบอกเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ แต่ในส่วนของการ ขายสลากดิจิทัลนะคะ ใน รอบถัดไปนะคะ ก็ฟังประกาศเร็วๆนะคะ เร็วๆนี้ก็อาจจะเพิ่มจำนวนขึ้นนะคะ รอฟังนะคะ เพื่อนๆใครที่มีรายชื่ออยู่แล้วนะคะ ใครที่ลงทะเบียนไปไว้รอบที่แล้วนะคะ แล้วก็มีรายชื่อเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกผู้จำหน่ายสลากตามลำดับนะคะ เขาก็จะเรียกไปทำสัญญาอย่าพลาดนะคะ เพื่อนๆเขาจะเรียกแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ วันสองวันเท่านั้นนะคะ ต้องคอยติดตามข่าวสารดีๆนะคะ เพื่อนๆ ใครที่สนใจเป็นผู้ค้าสลากดิจิทัลนะคะ ต้องคอยอัปเดตข่าวตลอดเวลานะคะ ส่วนข่าวสลากใบที่ ถูกยึดจากสำนักงานไปก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ เพื่อนๆ ก็รอฟังจาก ผู้ที่ ยื่นเรื่องอยู่นะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาฝากบอกเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ